เริ่มต้นกันเลยนะครับความเคลื่อนไหววงการมวยไทยครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายชาตรีสิทธิยอดธงนะครับประธานและก็ CEO ONE พร้อมด้วยพลเอกสุชาติดังประภัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสนามมวยลุมพินีนะครับก็จับมือกันครับแถลงข่าวความร่วมมือเตรียมจัดการแข่งขันมวยไทย production ระดับโลกเลยนะครับในชื่อว่า ONE LUMPINEE ครับโดยนายชาตรีนะครับก็เปิดเผยมานะครับว่าสนามมวยลุมพินีเนี่ยถือเป็นสนามมวยอันทรงเกียรติยศเลยนะครับของวงการมวยไทยมาอย่างช้านานนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะ นำสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกันนะครับโดยจะนำนักชกซึ่งเป็นแชมป์โลกของ ONE หลายคนก็มาแข่งขันกันนะครับเพราะว่าแชมป์โลกของ ONE ลุมพินีขออภัยของ ONE เนี่ยนะครับ ONE เป็นมวยรายการหนึ่งนะครับก็เนี่ยเคยต่อยที่นี่เหมือนกันนะครับก็แสดงให้เห็นว่าจะ ได้กลับคืนถิ่นอะไรแบบนี้ว่ากันแบบนั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับทางด้านของ กองทัพบกเนี่ยนะครับแล้วก็ทางด้านโปรโมเตอร์ประจำสนามเนี่ยก็เคยพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วก็เมื่อพูดคุยกันรู้เรื่องคำชวนที่มาที่คำชวนเชิญที่เชิญมาแข่งขันมันทุกอย่างลงตัวพอดีนะครับ The ONE ก็จะมาลงแข่งขันกันภายใต้ในชื่อของ ONE LUMPINEE นะครับก็จะระเบิดศึกนัดแรกนะครับมกราคมปี 2566 นะครับหลังจากนั้นจะจัดแข่งขันกันทุกสัปดาห์อย่างน้อย 52 ครั้งตลอดปีเลยนะครับทางนี้ก็หวังใจไว้ครับว่าจะช่วยผลักดันให้สนามมวยลุมพินีเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเมกะมวยไทยนะครับก้าวสู่ความเป็นศูนย์รวมศิลปะการต่อสู้อันหลากหลายในรูปแบบ sport entertainment แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงกีฬาที่สำคัญของไทยด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ